สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึง 10 ประโยชน์ของโยเกิร์ตกันค่ะซึ่งต้องบอกว่าโยเกิร์ตเนี่ยก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะที่ทำมาจากนมแล้วก็โปรไบโอติกนะคะซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายแล้วก็เชื่อว่าเป็นอาหารสุขภาพที่ช่วยให้อายุยืนค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งต้นกำเนิดก็มาจากการที่ เด็กเลี้ยงวัวในประเทศบัลแกเรียเนี่ยนะคะเขาก็เอานมเนี่ยใส่ไปนะคะในระหว่างที่เลี้ยงวัวด้วยแล้วมันก็โดนอุณหภูมิจากร่างกายความร้อนจากร่างกายอุณหภูมิสูงขึ้นก็ทำให้นมเนี่ยค่ะมันเกิดตะกอนแล้วก็ความร้อนเนี่ยมันก็ทำให้นมมีกลิ่นมีรสเปรี้ยวค่ะแต่มันไม่เสียพอทานไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันดีกับสุขภาพก็เลยทำให้เป็น อุตสาหกรรมในประเทศนั้นๆนะคะแล้วจริงๆโยเกิร์ตเนี่ยมันก็มี2ประเภทค่ะก็คือประเภทที่เป็นครีมนะคะแล้วก็เป็นนมนะคะซึ่งเราจะพบทั้ง2แบบนะคะถ้าเป็นครีมเนี่ยก็คือต้องใช้ช้อนตักทานนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นนมเนี่ยก็จะเป็นประเภทที่เหมือนนมเปรี้ยวนะคะก็เราก็เลือกได้นะว่าเราชอบแบบไหนก็ทานอย่างนั้นค่ะเพื่อนๆแต่สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง10นะคะประโยชน์ของโยเกิร์ตกันค่ะว่าโยเกิร์ตนั้นช่วยอะไรได้บ้างนะคะจริงๆแล้วโดยปกตินะคะข้อแรกนะคะโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะช่วยย่อยน้ำตาลในนมไม่มีแบคทีเรียที่ช่วยย่อยนมนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะ โยเกิร์ตเนี่ยเขาก็จะช่วยย่อยน้ำตาลในนมนะน้ำตาลแลคโตสในนมเนี่ยนะคะซึ่งก็จะทำให้แบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะอันนี้เป็นข้อดีข้อแรกค่ะข้อดีที่2ข้อที่2ก็คือโยเกิร์ตจะช่วยย่อยใยอาหารบางชนิดค่ะที่ละลายในน้ำนะคะซึ่งก็ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยดูดซึมนะคะ สารอาหารเนี่ยเข้าไปได้ดีขึ้นเพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะไปช่วยย่อยค่ะและข้อดีข้อที่3ค่ะเขาก็จะช่วยสลายไขมันที่สะสมบริเวณรอบเอวด้วยค่ะเพื่อนๆคะอันนี้น่าจะเป็นข้อที่สาวๆชอบนะคะเพราะว่าเมื่อเรารับประทานโยเกิร์ตเนี่ยมีผลการวิจัยนะคะ ว่านะคะคนที่ทานโยเกิร์ตเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยทำให้ไขมันที่สะสมรอบเอวของเราเนี่ยลดเพิ่มขึ้นถึง 8% ค่ะอันนี้ก็ยังดีกว่าไม่ลดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะลดต้อง 8% นะคะดังนั้นเนี่ยการรับประทานโยเกิร์ตเป็นประจำเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับสาวๆด้วยนะคะและข้อที่4ค่ะข้อดีประโยชน์ของโยเกิร์ตข้อที่4ก็คือลดการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่2ที่เกิดจากการรับประทานเกิดจากพฤติกรรมของเราแล้วก็เกิดจากการที่เราดื้อต่ออินซูลินนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะโยเกิร์ตเขาจะไปช่วยปรับนะฮอร์โมนอินซูลินของเราเนี่ยให้สมดุลค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วข้อดีข้อต่อไปข้อที่5ก็คือโยเกิร์ตจะช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจค่ะแล้วก็เพราะว่าเขาก็จะไปช่วยในส่วนของลดการอักเสบนะคะในช่องท้องนะคะแล้วทำให้ตับเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลเนี่ยลดน้อยลง ประมาณ 4% อันนี้มีผลการวิจัยมานะคะว่าตับจะสร้างคอเลสเตอรอลลดน้อยลงประมาณ 4% ก็ทำให้ลดโอกาสความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจเนี่ยน้อยลงด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะโยเกิร์ตข้อที่ 6 ค่ะโยเกิร์ตเขาจะลด โอกาสในการเกิดมะเร็งนะคะซึ่งเราพบว่าผู้หญิงเนี่ยค่ะในผู้หญิงเนี่ยเขาจะลดโอกาสการเกิดมะเร็งเต้านมค่ะแต่สำหรับในผู้ชายเนี่ยลดการเกิดโอกาสในการเกิดมะเร็งลำไส้ค่ะดังนั้นการรับประทานโยเกิร์ตเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยก็จะช่วยเราได้มากนะคะ และข้อที่ 7 ค่ะสำหรับประโยชน์ของโยเกิร์ตก็คือลดอาการท้องเสียได้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปในสถานที่ไม่คุ้นเคยแล้วร่างกายเราต้องปรับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาบอกแนะนำว่าให้กินโยเกิร์ตเนี่ยประมาณ1ถ้วยค่ะแล้วเราก็รับประทานอาหารท้องถิ่นเขาไปได้ตามปกติเนี่ยจะช่วยลดเกิดอาการท้องเสียได้ประมาณ 8% ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยเขาจะไปช่วยปรับสมดุลในระบบทางเดินอาหารของเราโดยเฉพาะลำไส้นั่นเองค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะประโยชน์ข้อที่ 8 ก็คือเขาจะไปลดแก๊สในทางเดินอาหารค่ะอย่างที่บอกว่าคนในแถบเอเชียของเราเนี่ยจะไม่มีตัวย่อย นมนะคะแล้วก็กรดแก๊สที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการรับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยตัวโยเกิร์ตเนี่ยเขาก็จะไปช่วยได้ค่ะที่ทำให้ลดแก๊สในกระเพาะอาหารในทางเดินอาหารเนี่ยลดน้อยลงค่ะและประโยชน์ข้อที่ 9 ข้อต่อไปนะคะก็คือเขาจะช่วยในการสร้างสมดุลของระบบประสาทค่ะจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เรารับประทานโยเกิร์ตเข้าไปแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของระบบลำไส้นั่นเองเขาบอกว่าลำไส้ของเราเนี่ยค่ะเป็นเหมือนสมองของที่2ของเราเพราะมันเชื่อมต่อกับระบบประสาทดังนั้นนะคะเมื่อเราทำให้ลำไส้ระบบลำไส้ดีเนี่ยระบบประสาทก็จะสมดุลตามไปด้วยค่ะและข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะประโยชน์ของโยเกิร์ตก็คือเขาจะช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนทางอ้อมค่ะแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้นะคะ เขายังอยู่กับเราอีกนานดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นได้เนี่ยนะคะเราก็ควรที่จะช่วยเขาถูกต้องไหมคะการรับประทานโยเกิร์ตก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าโยเกิร์ตเนี่ยเขาเป็นเหมือนอาหารไม่ใช่ยานะคะเพื่อนๆดังนั้นเราต้องทานเป็นประจำสม่ำเสมอถึงจะเห็นผลค่ะจริงๆแล้วเขาบอกว่ารับประทานสัก14วันเนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลแล้วค่ะดังนั้นนะคะเพื่อนๆถ้าใครรับประทานโยเกิร์ตเป็นประจำเนี่ย ก็จะส่งผลดีกับร่างกายของเราอันนี้คือ10ข้อดีนะคะ ประโยชน์ในการรับประทานโยเกิร์ตค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากเพื่อนๆเนี่ยดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับเราด้วยในรายการ b e l l i s Healthy นะคะ ในช่อง b e l l i s for You ค่ะ ที่เราจะมาพบเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ